สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ในเกม Brookhaven อาร์ พี กันค่ะ วันนี้มันจะหาความลับเกี่ยวกับขับบูธที่นี่นะคะ ขับบูธตรงนี้เลยค่ะ เข้าไปนะคะ เข้าไปเลย ฝั่งนี้นะคะ ไปนั่งที่โซฟานะคะ แล้วมันจะมีไอเทม เป็นความลับในปี สองพันยี่สิบสาม นี่นะคะ เดี๋ยวจะออกมาหยิบให้ดูนะคะ นี่ ชิง นี่เลยค่ะ มันเปลี่ยนลายได้นะ สลับลายได้ค่ะ ถือว่าเป็นความลับแบบใหม่นะคะ นี่ มีท่าให้เลือกอยู่สองท่านะ เดี๋ยวจะไปตัดจบที่บ้านเพื่อนค่ะ เออหาบ้านก่อนนะ เดี๋ยวไปตัดจบที่บ้านเพื่อนข้างบ้านเพื่อนนะคะ อ่ะ เลือกบ้านหลังนี้ละกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย